ว่าท้าลูกเด้งขอเสนออ้วนดำแต่พลิ้วนะจ๊ะ นายพัชรนัยบุญแจ่ม หรือน้องหวายนะครับ น้องหวายเป็นคนที่ขยันขันแข็งในการฝึกซ้อมนะครับ และออกแข่งทุกรายการที่เขาจัดการแข่งขันครับ ไม่ว่าจะเป็นขอนแก่น กรุงเทพ อีสานเหนือใต้ไปมาหมดแล้วนะครับ แต่เขาไปชอบการแข่งขันและ เขามีท่า top ที่รุนแรงและหนักหน่วงและ backspin นะครับ น้องต่อสู้นี้เขาไม่กลัวนะครับ เขาพร้อมที่สู้ทุกบทบาทที่เจอผู้ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่าเขา มีข้อดีแน่นอนครับสำหรับน้อง พัชรนัยบุญแจ่มครับ และเขาเป็นนักกีฬามือหนึ่ง ของจังหวัดชัยภูมินะครับ นักกีฬาเทเบิลเทนนิสครับมือหนึ่งนะครับ น้องเขาจะนำทัพ จังหวัดชัยภูมิไปคัดภาคที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ในเดือนพฤษภานี้ติดตามชมตอนต่อไปนะครับ